สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ เป็นงานของลูกค้าทางสระบุรีนะครับ คันที่เป็นป้ายนครพนมนะครับคันนี้นะฮะ ก็ได้เก็บสีเป็นสีขาวนะครับ ลูกค้าให้ทำเป็นสีขาวนะครับ บอกว่าแฟนเขาชอบสีขาวนะครับ อันนี้พ่น เก็บทั้งตัวถังด้านนอกด้านในเลยนะครับนี่ นะครับ สีขาวเป็นสีสี่ขั้นตอนนะครับ ช่างต้นจัดให้นะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะฮะ นะครับ ด้านใน สีสี่ขั้นตอนนะครับ เป็นงบประหยัดนะฮะของลูกค้าต้องการชอบสีขาวก็เลยจัดให้เลย นะครับ ขอบคุณ FC นะครับทุกท่าน อันนี้ก็รอสเกิร์ตนะฮะ จริงๆ ถ้าลูกค้าไม่เอาสเกิร์ตก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งนะฮะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ พอดี ลูกค้าเขาอยากได้สเกิร์ตหน้าต้องรอสเกิร์ตมานิดนึงนะครับ สเกิร์ตยังมาไม่ถึงเลยนะโอ้ผมสั่งไว้ตั้งแต่วันศุกร์นะครับ ไม่ไหวเลยนะช้ามากนะครับ ไม่ทันขายเลยนะครับ นี่นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อันนี้เป็นงานอัปเดตของลูกค้าสระบุรีนะครับ ก็ ถ้าไม่รอสเก็ตก็เสร็จไปแล้วนะครับ ผมพร้อมส่งนะฮะพร้อมส่งแล้วนะครับ รอสเก็ตหน้าตรงนี้นะครับพอดีลูกค้าอยากได้นะครับตามใจนะครับลูกค้านะครับผม นี่นะครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ผมสีขาวมุกนะครับอันนี้นะ เงาๆนะครับ เป็นงานของลูกค้าทางสระบุรีนะครับ ประกอบก็ไม่นานนะครับแป๊บเดียวเสร็จนะฮะ อันนี้ช่างต้นยังไม่ลงเงาป่ะ มิจานี
ยังครับมัน
ยังไม่ลงเงา
ยังไม่ลงครับมันย่นครับ
ยังไม่เสร็จ โอ้มันย่นเนาะอ๋อ เรามันแห้งดีๆใช่ไหม
ครับ
ช่วงนี้ก็อยู่บรรยากาศที่อู่สีนะครับ นี่ก็พ่นเสร็จแล้วนะตัวปี 2017เป็นตัวปี 57คันนี้ปี 57นะฮะรอประกอบอย่างเดียวเลยนะฮะ ถ้าท่านใดสนใจก็ สั่งจองได้นะเสร็จเรียบร้อยนะฮะรอประกอบอย่างเดียว ก็เหลืออะไรเป็นบางนิดเล็กๆน้อยๆนะครับผม ครับ นะครับ ปี 54ปี 57รุ่นใบโพนะฮะรถปี 2014กินอะไรเนาะเอื้อมอีกละ อัปเดตทางอู่นะครับอัปเดตนะ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมดูโฆษณานะครับผมพี่น้องนะฮะขอความอนุเคราะห์ด้วยนะครับผมนะ นี่ก็รอ ประกอบนะฮะรอประกอบนะครับ ของงาน FC ทางสระบุรีนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ